เอาดิครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับอยู่กับผมเองนะครับ BOATKUNG Channel นะครับเออเดี๋ยวบอกว่ามี Channel นี่หว่าอืมวันนี้อยู่เกม Minecraft นะครับก็วันนี้ก็จะเล่นเกม Minecraft ที่เป็นอ่า One Block นะครับผมนะครับซึ่งผมไม่เคยเล่นในวันนี้ในในช่วงผมเลยนะครับอืมใช่ไหมแล้วกันนะโอเคเออนี่ครับผมมันเริ่มไปเลยดีกว่านะครับอืมไป โอเคนะครับผมก็อาจจะไม่มีใครมาเล่นด้วยนะครับก็อาจจะมีคนมาเล่นด้วยไปบาง part อ่าอะไรอย่างงี้นะครับผม อ่านะครับผมโอเค ผมไปเล่นเอ้ยเจ้ยเป็นไก่ดีกว่าไม่เดี๋ยวนะผมขอเก็บพวกนี้ไปก่อนดีกว่าโอเคเก็บพวกนี้ไปก่อนอ่ามันช่วยอุ้มไก่ได้ไหมอุ้มได้นะครับผม โอเค อ่าผมไปเรื่อยๆนะครับผมว่าแต่ไก่มันก็ไก่ดีไหมเนี่ย ว้าย เยอะไปหมดเลยเออ โอ้ยอืมนี่เป็นน้ำใช่ไหมโอเค อ่าโอเค อ๋อ อยู่ทางนี้ไป นี่ทางนี้ไป อ่า โอเค แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยยังไงเราก็ต้องทำพื้นที่ให้มันใหญ่ขึ้นอยู่แล้วไก่น้อยตกไปแล้ว ยกขึ้น ยกมาอุ้ยยกไม่ได้ด้วยทุกคนมันตกไปแล้วว่ะว้ายเสียใจ ไก่ตกไปแล้วทุกคน <laughs> โอ้ยเสียใจไก่ตกไปแล้ว เออ โอเค พอถึงนี้แล้วเราก็ทำพื้นที่มันใหญ่ขึ้นนะครับผมเป็นว่าเราขยายตรงนี้ใหญ่ก่อนเลยค่ะ โอเค อืม แน่ แน่ เอ้ยอ่ะ โถ่คนไปเลย โอเค มานี่อยู่ตรงนี้เลยมึงเอ้ยเอ้ยอย่าตกอย่าตกมาตรงนี้แล้วกันโอเค เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เอาเป็นกล่องสุ่มเหรอไม่นึงนะ ให้เราขุดไปเรื่อยดิ เป็นบล็อกดิน นะครับผม อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอ้า อ๋อ มันก็เป็นกล่องเฉยๆทุกคนไม่มีอะไรมากมาย <laughs> มันก็เป็นกล่องเฉยๆทุกคนมันคือกล่องอะไรไม่รู้นะครับผม หรือว่าเราเก็บนี่คืออะไรวะพวกนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับมันคืออะไรวะ อ๋อโอเคมันคืออะไรไม่รู้นะครับผม คืออะไรวะ อาจจะเป็นช่างมันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วนี่ล่ะ อ๋อจักรวาล จักรวาล อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับเอ้ยมีกระทาด้วยทุกคนโคตรดี ไหนดูใหม่ดิมีอะไรบ้าง โอเค เอาเป็นว่าเรา ดู หนังสือนี่อ่ามีอะไรบ้าง จะมี pickaxe ด้วยนะครับผมว้าว เป็นของทั่วไปนะครับผมว่า โอเค โอ้ยเผลอตีแกะตกไปเลย ไม่นะ โอ้ยแล้วมือเป็นไรเผลอไปตีแกะแล้วนี่อะไรครับเนี่ย ขุดนานเลยปะเถอะ อ๋อเพิ่มมาบล็อกหนึ่งเหรอบล็อกหนึ่งนะ ขุดได้ปะ ไม่ได้แฮะ ก็หนึ่งอย่างทุกคนนะขุดไม่ได้เลยอะทุกคน <laughs> แล้วนี่อะไรก็ไม่รู้นะครับ อ๋ออยู่ตรงนี้โอ้โห ผมก็คิดว่าอะไรโอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> โอเคเรามีบล็อกมาหกสิบสี่บล็อกนะครับโอเคไป อ่าอุ้ยเฮีย นี่ใครที่ชมดูคลิปผมนะครับก็อย่าลืม อ่าโปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับผม <laughs> เพราะว่าอาจจะมีคำหยาบเนี่ยครับอ่าโอเค ว่าแต่ โอ้ย โอเคประมาณนี้นะไปเรื่อยๆ อ่า อืมโอเค อ่าโอเค อืม โอเคตรงนี้มีอะไรตรงนี้เป็น อันนี้คืออะไรไม่รู้โอเคไปเรื่อยๆ อ่า ตอนนี้เราก็ได้ไก่ไปแล้วทุกคนนะโอเคแล้วปลูกต้นไม้ดีกว่านะครับ อ่ะต้นไม้ประมาณนี้ อืม ส่วนนี้คืออะไรวะไม่ถึงเห็นทุกคน อ๋อมันคืออะไรไม่รู้ ฮะมันคืออะไร ใช่ไหมแล้วกันนะครับมันคืออะไรไม่รู้นะเออใช่ไหมแล้วกันผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องพูดภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะผมโอเค เอ้ยไม่เกะกะเฮ้ย แล้วมันไก่เป็นสีดำวะน่ะโอเคใช่ไหมล่ะ เออว่าอย่าไปเลยมาเดี๋ยวตก ที่ยังไม่อยากให้เจ้าตกนะจ้าเจ้าไก่น้อย ว้าย ไม่นะไก่น้อย no ไม่ โอ้ยเกือบไปแล้ว โอเค ขุดดินไปก่อน ตอนนี้ก็ ยังขุดไม่ได้นะครับ ก็เออแป๊บหนึ่งนะ วางไว้ตรงนี้ละกัน แล้วรอขุดทางขึ้นแป๊บหนึ่ง โอเค อย่าตกนะเจ้ย ว้าย อย่าเพิ่งตก มานี่ เอ้ย เฮ้ย ไก่มันจะตกหมดละ โอเค ไป ขึ้นไป หนีไปโถ ไก่ก็จะตกไปตลอดเวลาเลย เฮ้ย เอ้ย อย่าเดินไป อย่าตก กูห่วงไก่ดิ ไม่ใช่หรอก เออ มานี่เลย มานี่ โอ้ ทำนี้ได้ด้วยทุกคน โอเค เราสามารถขยายพื้นที่ได้ใช่ไหมโอเค อ่า ทำเป็นบล็อกดินได้ใช่ไหมอันนี้ อ๋อ บล็อกหินนะครับผม อ๋อ ทำบล็อกหินได้นะ เท่มากเลย เฮ้ย โอ้ย พวกนี้ดิ เกะกะจังเลย โอเค เดี๋ยวทำบล็อกหินก่อนนะครับผมนะฮะ เพื่อขยายพื้นที่ไปอีกเรื่อยๆนะครับ โอเค ไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ประมาณนี้เนาะ เออ อ้าว มันไม่เหมือนกันนี่หว่า แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อ มันก็เหมือนกันนี่หว่าโอเค โอเค เอากลับไปดินเหนียวเฉยเลยปะโถ ใช่ไหมแล้วกัน ตรงนี้ใส่เป็นหญ้า เอ้ย ดินก่อนแล้วกัน โอเค เราขยายประมาณนี้แล้วนะ เออ แล้วขุดไปเรื่อยก่อนนะครับ อย่าลุกไปให้ตกปะโถ เฮ้ย นี่มันคืออะไรวะ เราใส่สายเข้าไปดูดิ เอ้ย ใส่ดินเหนียวเข้าไปดู ไหนมันคืออะไรวะ เออ ไม่รู้คืออะไรทุกคน ใช่ไหมแล้วกันนะ เอ้ย ออกไป อ๋อ แล้วขุดสามารถทำงี้ได้ จะแก่น้อย อืม เดี๋ยวฆ่าแก่ก่อนแล้วกัน ยาย เดี๋ยวตก โอเค ไม่ เดี๋ยวตก มานี่ ทารุณแกะ ทารุณแกะ ว้าย เดี๋ยวตก นี่แน่ นี่แน่ ไม่ เดี๋ยวตก ตีแน่ เดี๋ยวตกบอก เดี๋ยวตก เฮ้อ เฮ้อ ทารุณแกะ อ๋อ โอเคขุดไปเรื่อยนะครับเราสามารถกดสองไม่ไก่น้อย อย่าลุกไป อี วันนี้มันจะมืดแล้วทุกคนนะครับโอ้โห มันจะมืดแล้วอ่ะทำไงดี เราต้องขยายพื้นที่ให้เยอะๆนะครับแล้วก็ต้นไม้ยังไม่โตสักทีนะครับผม ต้นไม้เราอยู่นู่นนะยังไม่โตสักทีนะครับโอเค ว่าให้บัว คิดจะเกิดก็เกิดมาไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย โอเคเฮ้ยอะไรอ่ะ ต้นไม้สองต้นเลย อ่าต้นสวยเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ บล็อกอะไรอีกแล้วดิ อ๋อ เฮ้ยเจอแกะแกะอีกแล้วเหรอว้าอย่าตก เฮ้ย ไม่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 แกะอยู่นี่มานี่ โอเคนี่แน่นี่แน่ว้ายจะตก เฮ้เฮ้นี่แน่ ไงแต่ต้องตายอยู่ดี เก็บของในพวกนี้ไป แล้วก็ปลูกพวกนี้ไป เอ้ยมันอาจจะแบบ เอ่อใช้นี้ขูดอย่างอื่นได้นะ หรือเปล่าวะ โอเควางไปใช่ไหมแล้วกันเออเอ้าบัวปะโถ อย่าไปเดี๋ยวตกปะโถเอ้ยอีบัวดื้อจริงๆเลย อี อี พี แรกเราจะขุดบ่อยหน่อยนะทุกคนนะเออ เอ้ยเดี๋ยวตกอย่าไปมานี่จะไก่น้อยมานี่อย่าไป โอเค ฮ่าฮ่า โอเคเราจะแบบขุดไปเยอะๆก่อนนะครับผมว้ายอะไร ได้กล่องอะไรได้กล่องมานะผมว้าวของดี อ่า นี่อะไรแล้วนี่ อ้าวต้องขุดยาวเลยรอบนี้ เย่ นี่อะไรไหมเนี่ยเราวางก่อนแล้วกัน นี่คืออะไรวะ เออใช่ไหมแล้วกันนะครับผม มานี่ เฮ้ยเจ้าไก่นี่ก็อยู่ทุกที่เลยปะโถเอ้ยไป ไปเออไม่อุ้มเดี๋ยวนี้อ่าโอเคว้ายทางนี้ เอ้ย เจ้าไก่พวกนี้ดิ โอเค โอเคเราต้องวางให้เยอะๆนะผมโอเค ว้ายเกือบตก โอเค บอกรอบๆเลย ยังไม่เช้าสักทีทุกคนนะเพราะว่า เราไม่มีที่นอนด้วยไม่มีไฟด้วยตัวนี้นะครับโอ้โหอยู่ยากนะอยู่ยากนะเนี่ย ว้ายตกนั่นกูว่าแล้วตกไปเลยเป็นไงล่ะ กูตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ หุยเกือบตายโถ โอ้ยแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม เออ เออ ให้แตงโมมากิน โอเค ในนี้มีไม้นะครับผมนะครับเอาไปใช้สักบล็อกหนึ่งแล้วกันโอเค จะทำเป็นโต๊ะคราฟหน่อยแล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็มาบล็อกหนึ่งเนี่ยครับทำโต๊ะคราฟแล้วก็อันนี้มานะครับ แล้วก็ปลูกนะครับโอเค ตัวนี้ออกไปนะไม่คือนะไม่สวย ไม่ใช่ไม่สวยหรอกมันไม่ขึ้นให้กูสักทีนี่แหละประเด็น อืมกูนี่เก็บไปก่อนนะครับไม่ไม่ค่อยสำคัญเลยนะโอเค มันไม่มันสำคัญนั่นแหละนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าใช้ยังไงเออประมาณนั้นแหละ โอเค อะไรวะน่ะ โอ้นี่อะไรไม่รู้ครับผม นี่อะไรวะเนี่ย อืม คืออะไรเอ่ย เออ มันคืออันอย่างวะ เฮ้ยไม่รู้ช่างมันวางไปอย่างนี้แหละ อืมไก่น้อยมานี่เดี๋ยวตก อืม โอเคเราต้องขุดไปเรื่อยๆก่อนนะผม โอ้แตงโมอีกแล้วสวย อ่า แล้วเราเจอป่านะแล้วอะเออ โหนี่บล็อกพวกนี้อะไรทำอะไรได้วะเนี่ย ฟักทองอีกแล้ว โหนี่เหมือนจะเป็นคลังผลไม้สักอย่างแต่เราไม่สามารถ เฮ้ยได้กล่องอะไรวะเนี่ย เด็กเดี๋ยวเก็บไก่ก่อนเฮ้ยมันจะตกมาโถอย่าไปเล่น เอ้านี่เราพูดว่ากับไก่หมูนี่แหละไอ้ไก่หมูไก่กระโบนี่แหละเออ เย่ เฮ้ย โอ้ยบัวแล้วก็วิ่งชนกูอีกโถ่ พวกเนี้ยเออมันทำอะไรได้วะทุกคนอยากรู้มากเลย มันสามารถกินได้หรือเปล่าหรือต้องคลิกขวาที่ไหนอ๋อเราสามารถอ๋ออย่างนี้นี่เองอ๋อเข้าใจละเข้าใจละ อันนี้ออกมา แล้วก็เอาอย่างนี้แล้วก็เอาอย่างนี้อ๋อเอามาปลูกโอเคนี่ก็เป็นข้าวสาลี่นะครับผม เออเอามาปลูกได้นะครับผมนี่อะไรไม่รู้นะครับสาหร่ายแห้งนะครับผมเก็บไว้ก่อน โอ้นี่สวยของดีเลยเนี่ยทุกคนพวกนี้ โอเคเนี่ยแหละนี่อันนี้อันนี้เป็น อะไรไม่รู้นะครับผมจะของดีนะเก็บไว้ปลูกได้นะครับผม แต่เวลานี้นะครับผมนะครับ อ่า เฮ้ยไข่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  ไข่อะไรก็เกิดก่อนกัน โอเค เราพูดดินให้มันใหญ่ก่อนนะครับผม อ๋อ เฮ้ยบัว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 อย่าไปเกิดจากนั้นมันอันตรายมาดิ เอออีกตัวหายไปไหนอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหายไปไหนอ๋ออยู่ดิอย่าไปอยู่ใกล้น้ำมันจะตกน้ำเข้าใจไหม เออ อ่าพูดถึงนี้แล้วครับหินก่อนแล้วกันครับเตาเผาเออ อ่าอุ้ยมันเป็น โอ้โห อ่าโอเค อ่าเอ้า โอเค ดูดีขึ้นเลย ปั๊บโอเค แล้วก็ทำเตาเผาเลยทุกคนเย่ เตาเผาเรียบร้อยนะครับผมแต่ยัง เผาอะไรไม่ได้นะครับ นี่อะไรเนี่ยโอ้ยวิ่งชนอีก ไอ้บัวนี่เนี่ย ตัวนี้ยังไม่มีอะไรนะครับผมโอเค วันนี้ อุ้ยเสียงอะไรวะเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วกัน อืมเราก็คงต้องทำฟาร์มแล้วแหละทุกคนเลยครับก็ฟาร์ม อ่าทำฟาร์มเหรอ แต่พวกนี้ไม่รู้จะทำอะไรได้นะเออคลิกซ้ายเหรอไม่สิ เออใช่ไหมแล้วกันนะครับผม เราก็แค่อืมเอาไม้มานะครับผมเอาไม้มา เราไม่เห็นอยู่ที่ว่าเออลืมไปได้ไงวะ โอเค วันนี้อ่าตกไม้หนึ่งโอเค ประมาณนี้แล้วก็ทำเป็น pickaxe ก่อนเลยอย่างแรกนะครับผม แล้วก็ทำนี่แหละ โอเค อ่าเอามาสักรอบหนึ่งโอเค ประมาณนี้แล้วก็ทำขวานนะครับผม โอเค แล้วก็ทำมีดาบเลยนะครับเพราะไงป้องกันไว้ก่อนนะครับ เออต้องการไว้ก่อนโอเค ประมาณนี้อ่าเรียบร้อย กินอาหารก่อนนะครับ โหช้าแล้วทุกคนเราทำฟาร์มกันเลยอย่างแรกนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ อ๋อ ต่อมาทุบไป นี่ไม่ประโยชน์เลยเลย อืม ประมาณนี้ อุ้ย อ่า โอเค ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค พอดีนะครับ เฮ้ย ไก่อย่าเพิ่งมานะเว้ย เดี๋ยวตกตาย โอ้โถ เป็นห่วงกันเนี่ย เป็นห่วงไก่เนี่ยทุกคน เออ นะครับผม เอ้ย ลงมาทำไม ออกมา เอ้า อีกแล้ว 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 นี่เนี่ย โอเค น้ำมานะผม อ่า แล้วก็ขุดเลยนะผม นี่ทำฟาร์มอย่างแรก ฟาร์มแล้วก็ชิวๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม ข้าวสาลี่ นี่กินได้ไหมยังกินไม่ได้นะลองดูดิ มันก็กินไม่ได้นะทุกคน อ๋อ ถ้าเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้เล่นกับเพื่อน นี่อะไร อ๋อ ใส่เครื่องรางนะครับผม โอเค อืม แล้วก็ อันนี้คือ อุ๊ย อะไรต้นไม้โตแล้วตกใจหมด โอเค มาฝรั่งดีกว่าด้วยเอามาฝรั่งปลูกดีกว่านะ เอ้ย เดี๋ยวขอมะเขือเทศด้วยดีกว่า นี่น่าจะเป็นมะเขือเทศนะครับผม อ๋อ นี่ปลูกไม่ได้ครับแป๊บนึงนะ ต้องทำเป็นเมล็ดก่อนนะ โอเค อ่า บังนะครับผม บังทำไมล่ะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย แหม อีไป โอเค มานี่ มานี่ โอเค อืม โอเค เราขุดสักบล็อกหน่อยแล้วกัน อ่า วาร์ป อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย เอาละผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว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  ไหนไก่อยู่ไหน ไก่น้อยมานี่ เดี๋ยวตก โอ้ย ตกบ่อยเหลือเกิน ว้าย อย่าเดินไป มานี่ มานี่ อย่าหนี มานี่ โอเค ว้าย โอ้ย ไอ้ไก่พวกนี้ก็จะตกบ่อยเหลือเกินนะครับผู้ชม โอเค นี่ครับผม อ่า เอาละผู้ชมครับ ก็ขอลากันไปก่อนแล้วครับผม คลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะครับ ก็ เอาที่ก่อนนะ ผมลืมปิดไอ้ที่อัดข้างบนนะครับผมใช่ไหมแล้วกัน <laughs> เออบ๊ายบายครับผมครับเนี่ยบ๊ายบายครับไว้เจอกัน part ที่สองนะครับ part ที่สองจะมีใครเล่นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเนี่ยโอเคบ๊ายบายครับผมจุ